3วิธีจับคนโกหกที่ทำให้คนโกหกไปไม่เป็น ไม่ใช่วิธีมั่วซั่วแต่อย่างใดนะคะทุกคน แต่เป็นสิ่งที่ดรลิเลียนกาสเนี่ยผู้เชี่ยวชาญภาษากาย บอกไว้ว่าคนโกหกอ่ะมักมีท่าทางที่บ่งบอกการโกหกอยู่ โดยเราสามารถดูได้ง่ายๆด้วย 3 วิธีนี้ค่ะ 1. ชอบขยับหัวไปมา ตอนแรกก็พูดอยู่นิ่งๆ แต่ตอนหลังๆเนี่ยโยกอย่างกับ EDM ไม่ว่าจะก้มหัวเอียงหัวหดหัว เริ่มแปลกแล้วนะ อย่างที่สองพูดซ้ำไปซ้ำมาจะเกิดอาการลนๆอ้ำๆอึ้งๆอย่างกับอึ่งอ่าง และแบบที่สามการพูดว่าไม่เป็นไร เห็นใครเห็นแฟนพูดแบบนี้เสียวหลังไว้ให้ดี เป็นประโยคที่
มกซอนฮี
นางเอกในเรื่อง My Lovely Liar พูด เป็นซีรีส์ใหม่สดๆ ร้อนๆ จากทางวิวเลย เป็นเรื่องที่นางเอกอะมีพลังวิเศษ ในการจับโกหกจนเอามาทำเป็นอาชีพ ซึ่งนำแสดงโดยนางเอกมากความสามารถ ซึ่งแอมเป็นแฟนคลับเขาคือคิมซงฮยอน เรื่องเนี่ยประกบคู่กับควางมินยอน ซึ่งเขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรก แต่เคมีและ charisma คือไม่ธรรมดา จันทร์อังคาร2ทุ่ม15ทางวิวเท่านั้น และถ้าใครมีวิธีจับโกหกอะไรอีก ฝากมาแชร์แบ่งปันกันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ